สวัสดีครับ ชาวคอนเทนต์ครีเอเตอร์โคราชทุกคนเลยนะครับ วันนี้มีโอกาสดีๆ โอกาสสุดพิเศษมาฝากกันครับ เป็นไงครับ พร้อมปล่อยของกันหรือยัง บอกเลยว่านี่คือโอกาสครั้งสำคัญจริง ๆ นะครับสำหรับชาวคอนเทนต์โคราชบ้านเรา ที่จะได้โชว์ฝีมือให้ทุกคนได้เห็นกันไปเลย และรางวัลสูงสุดคือ 5,000 บาทครับ นี่คือเงินรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศการประกวดคลิปสั้นครั้งใหม่นี้เลยนะคะ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้เด็ดขาดจริง ๆ เอาละครับ มาดูกันที่โจทย์กันบ้าง โจทย์ของเรานี่บอกเลยว่าท้าทายสุดๆครับ เพราะว่านี่มันไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดานะครับ แต่มันคือภารกิจที่สำคัญมากๆ ต่อเมืองโคราชของเราเลยล่ะ ภารกิจหลักของเราก็คือการสร้างสรรค์คลิป เพื่อโปรโมทงานบุญครั้งประวัติศาสตร์เลยนะคะ งานทำบุญเมืองนครราชสีมา 558 ปี ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากๆ ในโอกาสครบรอบ 558 ปีของเมืองเราครับ แล้วลองดูความยิ่งใหญ่นี้สิครับ โอ้โห 10,000 นี่คือจำนวนพระสงฆ์ที่จะมาร่วมในพิธีตักบาตรนะครับ ผลงานของคนชนะเนี่ยจะได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญนี้ด้วยเลยนะ โอเค ทีนี้มาดูกติกาการแข่งขันกันบ้าง บอกเลยว่าเข้าใจง่ายมาก ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับ ถูกใจสายคอนเทนต์อย่างแน่นอน สำหรับการประกวดนะครับ เปิดรับ 2 ระดับด้วยกัน ก็คือระดับมัธยม แล้วก็อาชีวศึกษา แล้วก็อีกระดับหนึ่งคือระดับมหาวิทยาลัย แต่มีเงื่อนไขสำคัญข้อเดียวนะครับ คือสมาชิกทุกคนในทีมเนี่ยต้องมาจากระดับการศึกษาเดียวกันเท่านั้นนะ สรุปกติกาการทำคลิปแบบง่ายๆเลยนะคะ มี 4 ข้อ 1. คือตั้งทีมมาเลย 3-5 คน จากสถาบันเดียวกัน ระดับเดียวกัน 2. ถ่ายคลิปเป็นแนวตั้ง 9:16 Full HD อันนี้คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนอะ 3. ความยาวคลิปขอแค่ 2-3 นาทีเท่านั้น แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ 4 สร้างสรรค์ได้เต็มที่เลยค่ะเพื่อสื่อถึงพลังแห่งบุญให้ได้มากที่สุด ทีนี้มาดูเรื่องของรางวัลกันบ้าง น่าสนใจมาก นอกจากรางวัลชนะเลิศ 5,000 บาท พร้อมโล่เกียรติยศ แล้วก็ยังมีรางวัลอื่นๆ อีกเพียบเลยนะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยคือ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันจะได้รับเกียรติบัตรกลับไปเป็นที่ระลึกทุกคนเลยครับ มาถึงเรื่องสำคัญมากๆครับกำหนดการต่างๆ รีบหยิบปฏิทินขึ้นมาปักหมุดไว้เลยนะฮะ ย้ำกำหนดการกันอีกทีนะฮะ วันนี้ตอนนี้เลยเปิดรับสมัครแล้วนะ แล้วเราจะปิดรับผลงานกันในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2569 และจะประกาศผลผู้ชนะในวันที่ 7 มีนา 2569 ค่ะผม เอาละครับ และสุดท้ายส่วนที่สำคัญที่สุดเลย ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละทางของเรา พร้อมแล้วมาดูวิธีสมัครและส่งผลงานกันเลยครับ ง่ายมาก ๆ เลยครับ เข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ เพื่อลงทะเบียนทีมแล้วก็ส่งผลงานได้เลย เป็น Google Form ที่จบครบในที่เดียว สะดวกสุด ๆ ไปเลยครับ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปกดติดตามเพจ Facebook ตักบาตรโคราชกันไว้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลอัปเดตสำคัญๆ ที่จะประกาศผ่านทางช่องทางนี้เป็นหลักเลย ถ้าใครยังมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไม่ต้องลังเลเลย สามารถติดต่อพี่ๆผู้ประสานงานได้โดยตรงเลยครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย ก็ขอเชิญชวนทุกคนเลยนะครับ มาร่วมกันสร้างตำนานบทใหม่ให้กับเมืองโคราช ผ่านเลนส์ของพวกเรากัน นี่แหละครับ คือโอกาสที่จะได้แสดงพลังของชาวคอนเทนต์โคราชอย่างแท้จริง พวกเรารอชมผลงานสุดปังอยู่นะครับ